จะไม่โง่ยึดความคิดนึกอารมณ์อาการรู้นี้ เพราะทั้งหมดนี้มันเป็นอนัตตา ร่างกายยังไม่ต้องไปสนใจมาแล้ว มันมีขึ้นมาเพราะมีเสียงเนี่ยนะมาพูดมาบอก ทีนี้มาดูไอ้ความคิดนึกอารมณ์อาการรู้เนี่ย อารมณ์เกิดมาจากไหน ก็เกิดมาจากไอ้เสียงนี่นะมาบอกว่านั่นเป็นอารมณ์ จริงๆไอ้สิ่งนั้นมันไม่ใช่อารมณ์ มันเป็นอาการธรรมชาติที่มันเป็นอาการน่ะนะ มันเป็นอย่างนั้น มันไม่ได้พูดว่ามันเป็นอะไร มันเป็นอย่างนั้น ขณะที่อารมณ์ดีมันก็เป็นอย่างนั้น ขณะที่อารมณ์ไม่ดีมันก็เป็นอย่างนั้น มันจะนึกนู่นนึกนี่ มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ มันจะรู้ทันรู้ไม่ทันอะไร มันก็เป็นอย่างนั้นน่ะ ขออย่างเดียวอย่าเอาความคิดนี้ไปคิดไปให้ค่ามัน แค่นั้นแหละ อย่าไปสงสัยอย่าไปให้ค่าอะไร เพราะทั้งหมดนี้มันเกิดมาจากไอ้ความคิดปรุงแต่งไอ้จิตตาสังขาร ไอ้ความคิดปรุงแต่งที่มันมีความหมายเนี่ย ไอ้เสียงเนี่ยมันมีความหมายอยู่ในเนื้อเสียงเนี่ย ถ้าเราเห็นอาการอะไรบางอย่าง เห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นเนี่ย จบแล้ว ไม่มีภาษาพูด ไม่รู้มันเป็นอะไรเหมือนกัน มันเป็นอย่างที่มันเป็นนั่นแหละ เป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จะว่าอย่าไปเรียกมันเป็นอะไรเลย นั่นแหละดีสุด คือพวกเราฟังให้เข้าใจ เมื่อพวกเราตั้งสัจจะเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่เกิดตามที่พระอาจารย์พาตั้งสัจจะนะ จะไม่เกิด จะไม่โง่ยึดอาการปรุงแต่งเหล่านี้เลย จะไม่โง่ยึดความคิด เนี่ยมันคิดอยู่เนี่ย จะไม่โง่ยึดมันเลย มันคิดอะไรช่างมัน จะไม่โง่ยึดมันเด็ดขาด จะไม่โง่ยึดมโนภาพนี้เด็ดขาดเลย มันจะนึกอะไรช่างมันเถอะ จะเห็นมัน มีหน้าที่แค่รู้มันเห็นมัน เห็นไปแล้วก็แล้วไป รู้ทันรู้ไม่ทันช่างมันทั้งสิ้นอ่ะ มันรู้ทันก็รู้ว่ารู้ทันต้องไงอ่ะ ได้อะไร มันรู้ไม่ทันก็รู้ว่ารู้ไม่ทันต้องไงอ่ะ ได้อะไร มันคิดก็แล้วไงอ่ะ มันได้อะไร มันเสียอะไรอ่ะ มันนึกแล้วไง มันได้อะไร มันเสียอะไร มันมีอารมณ์สุข มีอารมณ์ทุกข์อารมณ์เฉย แล้วไงอ่ะ มันมีใครไปได้ไปเสียอะไรกับมันอ่ะ มันปรากฏแล้วไม่ใช่หรือ มันสลายไปแล้วไม่ใช่เหรอ ก็นี่ไง จะเอาอะไรกับธรรมชาติเหล่านี้ล่ะ เนี่ย ให้รู้แบบเนี้ย ให้เข้าใจแบบเนี้ย ให้เข้าใจให้ได้นะพวกให้เข้าใจให้ได้นะ เสียงที่พูดอยู่ตอนนี้เห็นไหมเนี่ย มันแบะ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 อยู่เนี่ย มันก็เป็นของมันอยู่อย่างเนี้ย จะเอาอะไรกับไอ้เสียงเนี่ย ตอนเนี้ยจิตพวกเรากำลังได้ยินเสียงพระอาจารย์อยู่กำลังรับรู้อยู่ตอนเนี้ย เห็นไหม จะเอาอะไรกับมัน มันก็รู้ของมันอยู่อย่างเนี้ย เราอยู่ไหนดูสิ มันไม่มีเรา มันไม่มีใคร มันไม่ได้มีอะไร นี่แหละความเป็นอนัตตา ธรรมะเนี่ยมันแสดงความเป็นอนัตตาอยู่ตลอดเวลาเลย นี่แหละเรียกว่าเห็นธรรมในธรรม เห็นความเป็นอนัตตาในสภาวะปรุงแต่ง เข้าใจไหม ธรรมะเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องทำอะไร มันเป็นเรื่องแค่รู้แล้วเข้าใจลงไปให้ได้ว่า เฮ้ย มันไม่ได้เป็นอะไรนี่ เสียงมันเป็นของมันอยู่อย่างนี้อ่ะถ้าเราเข้าใจได้แบบนี้มันจะมันจะหลุดพวกออกมาเลยนะ จิตมันหลุดออกมามันหลุดออกมาจากเสียงอ่ะ มันหลุดออกมาจากมโนภาพมันหลุดออกมาจากอารมณ์มันหลุดออกมาจากอาการรู้ มันหลุดออกมากลายเป็นธาตุใสว่างเปล่าบริสุทธิ์ที่พวกเราไม่ต้องไปอยากได้มันเป็นเจ้าของนะ พวกเราไม่ต้องอยากให้จิตเป็นแบบนี้นะ มันเป็นแบบนี้อยู่แล้วตลอดเลยจิตพวกเรามันเป็นธาตุใสบริสุทธิ์อยู่ตลอด ไม่ต้องไปอยากให้มันเป็นแบบไหน พวกเราแค่เข้าใจลงไปว่าไอ้เสียงเนี่ยมโนภาพนี้อารมณ์นี้อาการรับรู้นี้เขาไม่ได้เป็นอะไร เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้แหละ มันไม่มีใครไปเป็นเจ้าของอะไร มันไม่มีเราเกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้มันมีแต่อาการอย่างเนี้ยอาการที่พูดอยู่ในอาการที่นึกอาการที่เป็นอารมณ์อาการที่กำลังรับรู้มันมีแต่อาการมันมีแต่กิริยาของจิตมันมีแต่ สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เขาเป็นของเขาอยู่อย่างนี้ปรากฏในปัจจุบันตอนนี้สลายไปในปัจจุบันตอนนี้ จะว่าไปแล้วมันก็ไม่ได้ปรากฏไม่ได้สลายคือมันไม่มีภาษาไปให้ค่าว่ามันเป็นอะไร มันมีหน้าที่แค่รู้และเข้าใจมันแค่นั้นเอง ไม่ต้องสงสัยไม่ต้องไปอยากได้คำตอบไม่ต้องไปคิดมีหน้าที่แค่รู้ตามความเป็นจริง